ปล่อยหวาน
สุดเลย
ไปหวานพี่เอนะคะ
โอเค
พี่ตี
ไหม
glitter ออกครับพี่ตี
มันทำไมมันร้อนจริงๆใช่ไหม
โอเค
ไม่ออกค่ะ มันออกไฟมันแรงเขา
ไฟไฟไฟ
ค่ะ
เพิ่มไฟอ่ะ
ไฟแรง ร้อนจริงๆนะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะเดี๋ยวค่อย
อ่ะไปนะ
ถ้าพี่เอตาดูบอกด้วยนะว่าเราเป็นนางเอกเรา
ขยับอ๋อ
ภาพนี้ไปก่อนเดี๋ยวภาพตัดเสร็จ
เออ
แล้วภาพตัดเสร็จจะได้เพราะว่าเดี๋ยวเราสั่งพี่เอนะคะ
อ่ะ อ่ะพี่เอพี่เอขอฝั่งนี้หน่อยค่ะขอฝั่งนี้หน่อยอ่า
อ่าพี่เอมาแล้วนะคะ
ขอแม่ขอตรงๆแป๊บนึงอ่า ภาพนิ่งนะขออนุญาต
ค่ะ
รูปหนึ่ง
กล้องนี้สวยสุดพี่เอ
แม่ ไม่
หนึ่งสองสวยแม่
อ่ะเริ่มพี่เอได้เลยครับ
โอเค
อ่ะพร้อม
อ่ะหัวใจพี่เอหน่อย
อ่ะ
พี่เอขาล่าสุดเด็กในสังกัดเราณเดชน์ประกาศไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะเป็นไงคะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าน้องทั้งคู่ก็เราก็ลุ้นกันมาสิบกว่าปีนะคะ
อืม ใช่
ก็ถึงวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนต้องแสดงความยินดีด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ว่าถึงเวลาแล้วที่น้องทั้งคู่ก็ที่จะให้พวกเราได้ดีใจพร้อมกันนะเหมือนจุดพลุพร้อมกันนี่เด้อ
ค่ะ เออ เรารู้เห็นในส่วนไหนบ้างคะ
เรารู้แผนนี้มาไหมคะ
ก็พี่อาจจะคอยบอกบ้างไอ้เดี๋ยวค่ะแล้วก็พี่อาก็คอยรับรู้อยู่แล้วก็บอกก่อน
อ่า
เออที่จะลงข่าวนิดเดียวเองเพราะว่าเขากลัวความลับรั่วค่ะถ้าบอกพี่เอทุกอย่างก็ทุกคนก็ทราบทุกคนก็ทราบนิสัยพี่เอใช่ไหมคะพี่เอก็เข้าใจทุกอย่างของเขาอันนี้ว่าเพราะเขาก็กลัวความลับรั่วเขาก็บอกเมื่อเมื่อแบบลงภาพพร้อมกันนี่เนี่ยค่ะพี่เอก็ดีใจมากๆแล้วก็โทรไปหาแม่แก้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ล่าล่าสุดไปทานข้าวกับแม่แก้วมาก็
นิดนึง ค่ะ
congratulation นี่เนี่ยค่ะส่วนรายละเอียดทุกอย่างก็เดี๋ยวเจอกับน้องณเดชน์แล้วก็คุยกับน้องเลย
ใน ในส่วนของเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อพี่เอก็ถามแม่แก้วเลยค่ะว่าธีมชุดสีอะไรพี่จะตัดรอตั้งแต่ตอนนี้แล้วไอ้เดี๋ยวค่ะใช่เดี๋ยวจะได้เตรียมเหมือนวันวันขึ้นบ้านใหม่เห็นไหมคะที่พี่เอใส่สี
โอ้ รู้เร็วเลยนะคะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะพี่เอบอกว่าแม่ต้องบอกแต่เนิ่นๆนะลูกจะได้ตัดชุดทันนี่เนี่ยค่ะอะไรแบบเนี้ย
เออแล้วนี้เขาบอกเขาบอกนานหรือยังคะ
ไม่เล่นไม่เล่นใหญ่ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาต้องให้เตรียมตัวนานยังคะ
อ๋อยังค่ะตอนนี้ยังไม่ plan อะไรทั้งสิ้นแต่พี่เอก็แบบว่าอยากรู้ไอ้เดี๋ยวค่ะก็นิสัยพี่เอนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่า อืม ค่ะ แล้วเตรียมสีเตรียมสีหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะเขายังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นเขาบอกใจเย็นๆก่อนพี่เอใจเย็นๆก่อนตอนนี้เออให้ดีใจกับเรื่องนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตเอเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ อ๋อ กลัวเขาต้องหาผ้าไงพี่เอเราต้องตัด
อ๋อเออใช่
อาจจะใช้
ชุด
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยพี่เอก็เครียดมากใช่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าแต่งตัวเวอร์กว่าเจ้าสาวอีกไอเดี๋ยวค่ะ
สักสี่ห้าสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพี่เอต้องเตรียมของขวัญรับสะใภ้ไหมครับผม
จริงมันต้อง
อ่ะ
เออ
มีของขวัญไหม
เดี๋ยวร้อยถึงวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่ะ มีแน่นอนค่ะ
มันต้องใหญ่แค่ไหนสำหรับพี่เอ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแตกอีกแล้วน้องอยากอยากอยากก่อนสิคะให้ถึงตอนนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวค่ะนะคะก็อยากให้อยากให้แบบอยากให้ทุกคนแสดงความยินดีด้วยกันเพราะพี่เอก็ดีใจมากๆด้วยในวันนั้นนี่เนี่ยค่ะนะคะ
อ๋อ เออ
อย่างพี่เอได้เอ่ออวยพรหรือว่าแบบแสดงความยินดี
อวยพรน้องๆด้วย
ก็อวยพรในไอจี
ส่วนตัว
เลยค่ะน้องก็เข้ามาน้องญาญ่าก็ไดเรกมาขอบคุณนี่เนี่ยค่ะเราก็แบบยินดีด้วยทั้งคู่เลยแบบดีใจดีใจด้วยอ่ะทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันทุกคนก็ถามพี่เอว่าเมื่อไหร่จะมีวันนี้แต่เวลาเราเห็นวันนี้พร้อมกันเรารู้สึกแบบอ่ะ
สบายใจ
หายใจโล่งปอดแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะจบทุกอย่างไอ้เดี๋ยวค่ะคือหมายถึงว่า จากที่เราลุ้นเราก็แบบ complete แล้วอย่างเนี้ยค่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
แต่พี่เอก็รับรู้ถึงความรักของเขามาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ก็ติดตามกันเราก็เหมือนกับแฟนคลับคนหนึ่งอ่ะเหมือนแฟนคลับ เอ็น วาย อ่ะเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมาถึงวันที่ทุกคนลุ้นกันแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยออกสื่อนานแล้วเนี่ยตื่นเต้น
โอ้ ย
น้องๆอ่ะ
วันนี้มาในฐานะดาราสาวไง
ใช่มาในฐานะพรีเซนเตอร์เดี๋ยวค่ะ
พี่เอถามถึงเรื่องพี่เอสเลย
ค่ะพี่เอสตอนนี้คืออ่ะหน้าที่ของพี่เอทำได้ก็คืออธิษฐานนะอย่างเช่นไปฮ่องกงอะไรเนี่ยค่ะพี่เอก็ไปไหว้พระเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอดเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้อย่างเนี้ยค่ะแต่ก็ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอสอย่างเนี้ยค่ะน้องปอยก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นอย่างเนี้ยค่ะก็ก็ดีใจแล้วก็พี่เอก็อยากให้แบบว่าทุกคนร่วมกันแบบว่าอธิษฐานให้พี่เอสฟื้นแบบว่าแข็งแรงเหมือนปกติเร็วๆอย่างเนี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้อย่างเนี้ยค่ะแต่ก็คิดแล้วก็เป็นห่วงตลอดเลยค่ะค่ะ
ได้อัปเดต
อันนี้พี่เอได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมแบบ
นะครับ คือตอนนี้แบบว่าคือยังให้ไม่ไม่มีสามารถโอกาสเข้าคนนอกใช่แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราบางทีแบบเป็นไข้หวัดหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็ป้องกันทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
เข้าไม่ได้
แต่เห็นว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ ใช่ค่ะที่ฟังจากน้องปอยอะนะคะอาการเริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าพี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปไปลึกเพราะว่าบางทีถ้าไปเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวแบบเชื้อโรคหรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็กลัวทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
ทางครอบครัวเขายัง
มี
ค่ะ
มีโอกาสได้คุย
ได้ได้ได้ถามไทย
น้องปอยได้คุยอะค่ะพี่เอก็ให้พี่สุคุยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ
อย่างพี่เอตกใจไหมครับเพราะว่าพี่เอดูแข็งแรงมาก
นะคะ มากมากรักมากรักพี่เอสมากตกใจมากตกใจมากเสียใจ
ค่ะ
แบบตกใจแบบตกใจแบบตกใจมากก็แบบไปทำบุญไปแบบว่าไหว้พระขอพรอะไรแบบนี้ค่ะทุกอย่างแล้วก็ช่องเจ็ดก็ดูแลอยู่อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจ
แล้วกำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจนะคะทุกคนก็คงเหมือนพี่เอให้กำลังใจพร้อมกันเนี่ยนะคะนะคะ
นะ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอซับนิดนึงนะคะขอให้ดาราน้องใหม่ตื่นเต้นตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ ดาราสาวตื่นเต้นนะคะขอโทษนะคะ
แล้วเมื่อไหร่น้องจะหายตื่นเต้นเนี่ยอีกกี่งานเนี่ย
ต้องออกงานเยอะ